สวัสดีชาว Garena Undawn วันนี้ก็มีอยู่กับมารินเซิร์ฟสิบนะ วันนี้มีกิจกรรม Mystery Shop เนาะ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะ ก็เป็น Mystery Shop ลดราคานะ ลดสูงสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ข้างในกิจกรรมเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยนะ ไปอันดับแรกไปที่สิทธิ์นะทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนี้เลยนี่ แล้วก็จะเจอคำว่า Mystery Shop เนาะก็จะเป็นการสุ่มนะ เรามาลุ้นกันดีกว่าของหนูจะได้เท่าไหร่ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่นะ นี่ ของข้างในก็เหมือนเดิม ก็เป็นพวกขัดเกลาแล้วก็แพ็คกุญแจ ไม่รู้ว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้พวกกุญแจของอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนแบบว่าพอได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมันไม่เหมือนกันอะของมันของข้างในมันจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ของหนู แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้พวกขัดเกลาเวลสามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กุญแจอะไรกุญแจกล่องแสนพวกบันทึกกลยุทธ์ต่างๆเนาะ ก็ใครมี อาร์ ซี เหลือๆก็ไปจัดกันได้นะ ลดเยอะมันยิ่งได้เยอะเนาะ ฝากด้วยนะ ไปละ